อ่า แหวกนาบโกยกล่อมฝืนมีห้านะคะ
ครับ
แต่สัญญาณจุดในเรื่องท้องมีห้าจุดในเรื่องในเรื่องของร่างสำนัก อ่า
ครับ
ทีนี้ถ้าแหวกแหวกแหวกมันจะมีแหวกขึ้นห้าสิบแหวกลงเจ็ดสิบแหวกขึ้นเก้าสิบ อ่าในคู่มือมีแต่ไม่ได้บอกละเอียดเหมือนครูบอกนะคะถ้าไปอ่านทบทวนอ๋ออาจารย์พูดมาจากตรงนี้แต่ในในสิ่งที่ว่าครูเพิ่มเติมให้ไม่มีในหนังสือเนาะอ่าอาศัยว่าหนึ่งจากประสบการณ์ที่เราพบ อ่า เหมือนเมื่อวานนี้ก็เคสหนึ่งอ่าก็คือมาจากกรุงเทพเสร็จแล้วบ้านพนิตการนะคะอ่าประมาณนี้ก็ทั้งให้เรื่องยาให้เรื่องต่างการนวด
ครับ ครับ
นะคะ
ครับ
อ่าทีนี้เมื่อวานนี้ก็แหวกหน้าท้องเขาเหมือนกัน เพราะว่ากระดูกกระดูกมันแอนมาข้างหน้ากระดูกเวลาเวลาที่เขานอนแล้วมันมีอาการปวด ค่ะอ่าตอนนี้นะคะอ่าวิธีการวัดอันนี้ปุ่มหัวตะคาดหรือเรียกว่าเพลวิสใช่ไหมคะข้อที่สองของนิ้วกลางวัดเฉียงสี่สิบห้าองศา อันนี้คือห้าสิบปอนด์นะคะห้าสิบปอนด์คือห่างจากตัวคนไข้หนึ่งฝ่ามือปลายนิ้ว เราจะต้องตัดเล็บให้สั้น ปลายนิ้วกดลงไปแขนตึงหน้าตรงองศาได้มือที่ไหนใจที่นั่นนวงเน้น นิ่ง ตัวนี้ถ้าเราแม่นในเรื่องของจุดของอะไรกระดูกที่ว่ามันแอนมาข้างหน้าผลักเข้าไปเข้าที่ได้นะคะ เราทำให้มันเกิดความชำนาญอะ ยิ่งถ้าคนวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยที่กระดูกแอนมาข้างหน้าได้แต่ว่าถ้าคนสูงอายุขึ้นไปก็จะยากหน่อยยิ่งถ้าผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนนี่ก็จะยาก อันนี้คือแหวก พอครูแหวกขึ้นมาเรื่อยๆจากปุ่มหัวตะข่ายเฉียงสี่ห้าองศามาขึ้นถึงกระดูกซี่โครงซี่สุดท้ายอันนี้ห้าสิบปอนด์นะครูถอยไปอีกนะเขาเรียกว่าเจ็ดสิบปอนด์เจ็ดสิบปอนด์น้ำหนักเจ็ดสิบปอนด์แหวกคือจากกระดูกซี่โครงซี่สุดท้าย ไล่ลงมาอันนี้คือเจ็ดสิบปอนด์นะครูถอยมานะคะ อ่าเจ็ดสิบปอนด์เขาวัดยังไงวัดจากกระดูกซี่โครงซี่สุดท้ายห่างจากตัวคนไข้หนึ่งสองฝ่ามือน้ำหนักเจ็ดสิบปอนด์
ลม
ค่ะ เหมือนกับเหมือนกับไล่ลม ใครใครเป็นหูก็จะมีมีความรู้สึกความรู้อ่ะ ต่อไปนะคะแหวกน้ำหนักเก้าสิบปอนด์ถอยจากตัวคนไข้อีกหนึ่งฝ่ามือเป็นสามฝ่ามือน้ำหนักแรงมากขึ้นแขนตึงหน้าตรงองศาได้มือที่ไหนใจที่นั่นนวงเน้นนิ่ง อันนี้คือเก้าสิบปอนด์นะ รถมือก็จะแตกต่างต่างแตกแตกต่างกันต่อไปนาบ ห้าสิบปอนด์ นาบห้าสิบปอนด์ห่างจากตัวคนไข้หนึ่งฝ่ามือน้ำหนักห้าสิบปอนด์ วัดจากใต้ซี่ฟอยลิ้นปี่ลงมาสองนิ้วมือ ปลายนิ้ว วัดแนบกระดูกซี่โครงซี่สุดท้ายปลายนิ้วกด ห้าสิบปอนด์นะคะแขนตึง
ไส้แตก ไส้แตกไหมจะมีไส้แตกไหมอย่างเงี้ย
อ๋อไม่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 แตกค่ะเราบอกแล้วไงว่าข้อห้ามข้อควรระวังเราห้ามกดไข่ อันนี้คนปกติ
อืม
เราต้องทำด้วยความมั่นใจค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราไม่
เมื่อกี้ใต้ลิ้นปี่สองนิ้วเหรอครับอาจารย์
ห่างจากใต้ลิ้นปี่สองนิ้วมือนี่นี่ค่ะลิ้นปี่อันนี้กระดูกซี่โครงอ่านี่ไง
อืม
นี่เราวัดเอาไว้
อ๋อโอเคครับโอเค
ถ้ากดลิ้นปี่มันจะหายใจไม่ออก
อ่าใช่ อันนี้คือน้ำหนักนาบห้าสิบปอนด์นะคะ นาบไล่ลงอย่างเดียว
ลมมันแบบ
อ่าต่อไปเจ็ดสิบปอนด์ถอยออกอีกหนึ่งฝ่ามือ ใต้สองนิ้วมือนะคะ ต่อไปหน้าเก้าสิบปอนด์อีกหนึ่งฝ่ามือ
โอ้แสดงว่าการที่ระยะห่างแบบนี้คือลดทอนน้ำหนักที่จะลงไปด้วยใช่ไหมคะ
เพิ่มน้ำหนักค่ะเป๊กกี้
เอาเพิ่มน้ำหนัก
เพิ่ม
เพิ่มน้ำหนัก
อืม
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะห้าสิบเจ็ดสิบเก้าสิบ
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่าคนเป็นหุ่นจะรู้เลย รู้สึกยังไงแพร
รู้สึกว่าลมมันหนีมือกู
ซึ่งว่าบางครั้งเนี่ย มีเพศสัมพันธ์เสร็จเสร็จเรียบร้อยมดลูกมันหย่อนสามีสาสามีภรรยาไม่สามารถที่จะร่วมหลับนอนได้เพราะว่ามดลูกมันหย่อนเวลาที่เข้าไปในห้องน้ำจะออกมาเหมือนลูกไข่อ่ะอ่าเล็กใช้นิ้วชี้นี่อันนี้เข้าไปมันก็จะ ดันเข้าแต่พอจากนั้นมันก็จะหย่อนลงมาอีกเวลามีเพศสัมพันธ์เขาก็จะมีความความเจ็บความปวดทรมานอ่าเพราะฉะนั้นก็คือก็แนะนำเขาให้อ่าโกยโกยก็คือว่าอ่าใช้ขาเนี่ยอ่า
โอ้ ดันเข้าไป
อ่า อ่าแพลแพลตั้งขาขึ้น เหมือนเราพีวีนะคะแพล อ่าเสร็จเรียบร้อยให้เขาทำเองก็ได้ถ้าเขาอ่ามีอาการที่เป็นพวกมดลูกหย่อนอ่า โกยแล้วทีนี้เหมือนมืออย่างนี้เนาะถ้าแพลเขาจะเนี่ย อันนี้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 สอนสอนวิธีการช่วยตัวเองก่อนนะ
อ๋อ ไม่ขึ้น
อ่าโกยขึ้น อันนี้โกย
อืม
โกยอ่าทีนี้พอพอพอกล่อม
อืม
พอกล่อมเขาเขา เขาทำไปเรื่อยๆเนาะทำจนเขาพึงพอใจเพราะว่าท้องก็ท้องเขาทำยังไงให้เขาได้ดีเขาก็จะทำของเขาเขาจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยเหมือนกับเขากายบริหารอันนี้กล่อม
อืม
ให้ให้ให้มือแพรนี่กดไว้อย่างเงี้ย ให้กดเขาทำเองอ่าเสร็จแล้ว
อันนี้ท่าการตกเลือดด้วยนะคะเนี่ยในแผนปัจจุบันใช่
ใช่ใช่ใช่ อ่าอ่าเพราะว่าครูก็เรียนผดุงครรภ์มาด้วยเนาะครูฝึกงานที่ศรีราชาอยู่หกเดือน
ค่ะ ค่ะ
อ่าก็ก็คือเราเราเราต้องบูรณาการการเรียนการสอน
อืม
ทั้งประยุกต์เข้ากับของอ่าพยาบาลที่ว่า
อืม
ผดุงครรภ์อะไรต่างๆแต่เอาแพทย์แผนไทยมาแต่ว่าถ้าในทฤษฎีของแพทย์แผนไทยเราเราถ้าว่าเราไปอยู่หลังคลอดเขาจะรับทำหลังคลอดอะเนาะ
อืมใช่
ก็มีนักศึกษามาถามอาจารย์เปิดหลังคลอดหนูอยากจะไปรับทำเพราะว่าบางคนเขาไปรับทำเจ็ดวันเขาคิดอยู่ที่ ที่ห้าพันแปดพันหมื่นสอง
อืม
โอ
เนาะ
นี่ก็
ก็
้
คือโกยโกยขึ้นอย่างเดียวเหรอครับอาจารย์
ก็แล้วแต่ อันอันนี้เมื่อกี้นี่สอนพอ
อันนี้การมดลูกหย่อน
ครับครับ
มดลูกหย่อนโกยเมื่อกี้กล่อม
กล่อมโกยแล้วก็กล่อมครับ
พวกพวกพวกนี้มันจะเรื่องของเลือดเนาะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
แพรเขาเรียนพยาบาลเขาจะเข้าใจอยู่มันมันจะเข้ามาอะแดปเข้ากับของแพทย์แผนไทย ทีนี้พอฝืนอย่างนี้นะคะพอฝืน
อืม
อืม อันนี้มดลูกเหมือนกันนะคะ
อ่ามดลูกเหมือนกันค่ะ
อืม
อันนี้นะคะ
ผู้ชายก็นวดได้ใช่ไหมครับผม
โกย อ่าผู้ชายก็คือเฮอร์เนียไส้เลื่อนไส้เลื่อนใช่ไหมคะ
อ๋อไส้เลื่อน
ไส้ไส้เลื่อนผู้ชายเนี่ย
ทำอย่างนี้ได้
อ่า อ่าผู้ชายเกิดเนื่องจากภาวะที่ว่าอ่าทำงานหนัก
ขอโทษค่ะ
อืม
ทำทำงานหนักถ้าเป็นผู้หญิงก็คือมดลูกหย่อนถ้าผู้ชายก็คือไส้เลื่อนจนถึงภาษาอีสานเขาเรียกว่าหำมันจะมาลงอ่า
อืม
ลงแล้วทีนี้เขาก็ต้องให้เขาทำแบบนี้เหมือนผู้หญิงได้เลยค่ะ ครูแสงก็รักษารักษาคนที่เป็นเฮอร์เนียเหมือนกัน
อืม ครับ
อ่าที่ว่าเป็นผู้ชายแต่ว่าก็ให้เขาทั้งนี้ทั้งนั้น
อันนี้คือ
กล่อม
กล่อม
นวดเป็นวงกลม
อ่านวดเป็นวงกลม
อืม
ที่ที่เราสอนนั่นเนาะที่เราสอนให้กับคนไข้
ใช่ค่ะ ค่ะใช่
ห้ามการตกเลือดอะไรต่างๆเลยเนาะ
อืม
ใช่
อันนี้
อ่า
ค่ะ
คือกล่อมนะครับกล่อม
เพราะว่าเราทำอย่างเงี้ยทีนี้เลือดที่ว่าออกมาเนี่ยมันจะค่อยเข้าอยู่ที่ อันนี้ฝืน
อันนี้คืออะไรนะครับอาจารย์
ฝืนค่ะ
ฝืน
ผลักไปผลักมา
ผลักไปผลักมาค่ะ
อืม
แต่ว่าที่เราช่วยตัวเองได้ก็คือโกยเนาะแผลเนาะ
ค่ะ
โคอ่าโกยแล้วก็กล่อมเอา
โรยขึ้น
อืมโอเค